ตำรวจอินโดนีเซียได้เผาไร่กัญชาขนาด
Indonesian police
68 ไร่ ในจังหวัดสุมาตราเหนือในสัปดาห์นี้ ซึ่งใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอล 20 สนาม ตำรวจท้องที่กล่าวว่าไร่ดังกล่าวกับอีกหนึ่งไร่ในพื้นที่ สามารถผลิตกัญชาได้ 190,000 ต้น อินโดนีเซียมีกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดที่เข้มงวดที่สุดในโลก ในปี 2560 ประธานาธิบดีได้ประกาศให้เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย ยิงผู้ค้ายาในกรณีฉุกเฉินด้านยาเสพติดได้ ปีที่แล้วศาลรัฐธรรมนูญของประเทศได้ปัดตกการทบทวนกฎหมายยาเสพติดของประเทศ การทบทวนนี้จะเป็นการปูทางทำให้กัญชาถูกกฎหมายเพื่อใช้ทางการแพทย์